2. ความฝันนั้นไม่มีวันชัดเจนได้หากเราไม่พยายาม การปล่อยให้ ใจฝันนั้น คงไม่ใช่ความพยายามสักเท่าไหร่ แต่เราต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการมุ่งมั่นทำให้ความฝันมีความชัดเจนและน่าสนใจ ไมค์ ไฮแอตกล่าวว่า เมื่อเขาได้พักผ่อนเพื่อคิดเรื่องวิสัยทัศน์เกี่ยวกับแผนกของเขาให้ชัดเจน เขาต้องปลีกตัวไปอยู่ในที่สงบๆ โดยมีเพียงปากกากับสมุดบันทึกเท่านั้น ไมค์เริ่มจากการเขียนบรรยายความเป็นจริงในปัจจุบันที่กำลังเผชิญ เขียนทุกเรื่องที่เขาไม่ชอบอย่างตรงไปตรงมา จากนั้นจึงเขียนรายละเอียดของสิ่งที่ต้องการเห็นในอนาคตออกมา ไม่ใช่เพียงแต่ฝันถึงความสำเร็จและพัฒนาการเท่านั้น ไมค์เขียนข้อความด้วยรูปประโยคที่ทำให้รู้สึกว่าฝันนั้นมีตัวตนเชื่อถือได้ จงพยายามทำให้ความฝันของตนเองชัดเจนด้วยเครื่องมือและวิธีการที่มีอยู่หากคุณเหมือนไมค์คุณก็อาจไปหาห้องเงียบๆ โดยมีเพียงกระดาษกับปากกาติดตัวไปแต่สำหรับผม ผมต้องการตัวจุดประกายเพื่อให้ความคิดแล่นไปในทางที่ถูกต้อง ซึ่งก็อาจมีประโยชน์ต่อกับคุณเช่นกัน ผมใช้สิ่งต่อไปนี้ในการทำให้ความฝันของตนเองชัดเจน ตั้งคำถามสำหรับผมแล้ว กระบวนการทั้งหมดเริ่มจากการตั้งคำถามที่จำเป็นต้องถามตนเอง ความฝันย่อมมีรากฐานมาจากผู้ฝัน ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ สถานการณ์ พรสวรรค์ หรือโอกาส โดยผมจะถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกอย่างไร ความรู้สึกบอกอะไรฉันบ้าง ฉันสัมผัสถึงอะไร สัญชาตญาณบอกอะไรฉันบ้าง ฉันเห็นอะไร รอบตัวฉันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉันได้ยินอะไร คนอื่นเขาว่าอย่างไรกันบ้าง ฉันคิดอะไร ความรู้และสามัญสำนึกบอกอะไรฉันบ้าง หากผมรู้สึกอย่างชัดเจนว่าตัวเองกำลังอยู่ที่ไหน รู้อะไรบ้าง และต้องการอะไร ก็เท่ากับว่าผมกำลังอยู่บนเส้นทางสู่การทำภาพฝันให้ชัดเจน ทรัพยากร ผมแทบไม่เคยคิดหรือวาดฝันอยู่ในอากาศว่างเปล่า ผมเชื่อมั่นในอุปกรณ์ต่างๆที่มีประโยชน์ บางครั้งอาจเป็นการอ่านหนังสือฟังซีดี ดูหนังหรืออ่านคำคมต่างๆ บางครั้งผมใช้ภาพถ่ายหรือสิ่งของตรงหน้าเป็นเครื่องช่วยฝัน หลายครั้งที่ผมเก็บภาพไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานนานเป็นปีๆ เพื่อใช้เป็นเครื่องช่วยให้เห็นฝันชัดเจนขึ้น ประสบการณ์หลายปีก่อนความฝันของผมคือการสร้างโบสถ์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจคนในอเมริกา ผมสร้างวิสัยทัศน์ได้ชัดเจนโดยไปร่วมการชุมนุมทางศาสนาที่เป็นศูนย์รวมจิตใจหลายแห่งทั่วประเทศไปดูสถานที่ทางประวัติศาสตร์ รวมทั้งบ้านของคนที่เป็นวีรบุรุษซึ่งเป็นกำลังใจให้ผม ประสบการณ์เหล่านั้นทำให้ผมฝันใหญ่ขึ้นชัดเจนขึ้น ผู้คนเมื่อผมฝันผมจะคิดถึงคนที่ไปถึงจุดที่ผมต้องการมาแล้ว ตลอด 3 ปีผมนัดพบกับผู้นำที่ทำสิ่งที่ผมฝันสำเร็จไปแล้ว ผมได้ความเข้าใจจากคนเหล่านั้น การพบปะกับพวกเขาทำให้ผมมั่นใจ บันดาลใจให้ผมฝันใหญ่ขึ้น ภาพฝันชัดเจนขึ้น บางครั้งการฟังรายละเอียดการเดินทางสู่ฝันของคนอื่น ก็ทำให้เราค้นพบรายละเอียดของตนเองด้วย หากคุณพบกระบวนการทำให้ฝันชัดเจนแล้วจงใช้มัน หากไม่ลองทำแบบเดียวกับผมหรือไม่ แต่ไม่ว่าวิธีการของคุณจะเป็นแบบไหน จงจำไว้ว่ามันเป็นขั้นตอนปกติ ภาพฝันที่ชัดเจนอาจปรากฏให้เห็นทั้งหมดขึ้นมาในทันที ราวกับสายฟ้าแลบได้ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่จะไม่เป็นเช่นนั้น ปกติแล้วเราจำเป็นต้องพยายามทำให้มันชัดเจน วาดภาพครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงแม้มันจะยากลำบาก มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราต้องยอมแพ้ในความเป็นจริง หากมันง่ายเกินไปแสดงว่าเราฝันไม่ใหญ่พอก็ได้ จงพยายามต่อไป เพราะฝันที่ชัดเจนนั้นเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่ความพยายาม 3. ความฝันที่ชัดเจนจะเป็นสิ่งยืนยันเป้าหมายของเรา หากเราตอบคำถามความเป็นเจ้าของเพื่อยืนยันว่าฝันนั้นเป็นของเราจริงๆ การทำให้ความฝันชัดเจนก็จะเป็นการเสริมสิ่งที่เราทำไปแล้วในข้อแรก การทำให้ความฝันชัดเจนนั้นก็จะช่วยให้เรารู้สึกหนักแน่นว่ากำลังมุ่งไปในทางที่ถูก และทำให้ใจเรามุ่งมั่นสู่เป้าหมายมากขึ้น สำหรับชีวิตผมแล้วสิ่งที่กล่าวมาเป็นความจริง จากความพยายามทำให้ความฝันชัดเจน ผมพบว่ายิ่งเห็นภาพฝันของตัวเองชัดเท่าไหร่ ผมก็เห็นเป้าหมายของตัวเองชัดขึ้นเท่านั้น ผมเชื่อว่าเป็นจริง ก็เพราะความฝันกับเป้าหมายของคนเรานั้นมีความเกี่ยวพันกันอยู่ พระเจ้าสร้างเรามาให้ต้องการทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสามารถมากที่สุด ด้วยเหตุนี้เองเมื่อผมไปเยี่ยมชมโบสถ์หลายๆแห่งที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจผมมาก ความรู้สึกบางอย่างก็กึกก้องกังวานอยู่ในตัวผม ผมรู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของที่นั่น เมื่อสัมภาษณ์หัวหน้าโบสถ์ที่ประสบความสำเร็จ ผมก็รู้สึกว่าตนเองสามารถเป็นเหมือนพวกเขาได้ ไฟแห่งจินตนาการของผมลุกโชน ทำให้ความฝันของผมยิ่งใหญ่ขึ้น ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้ผมมั่นใจว่ากำลังมุ่งไปในทางที่ถูกต้อง ผมเห็นภาพฝันของตัวเอง และเห็นตัวเองอยู่ในภาพนั้น เมื่อความฝันและเป้าหมายของเรากลายเป็นเส้นทางเดียวกันแล้ว เราจะรู้ได้เอง สตีเวน สปีลเบิร์ก ผู้กำกับภาพยนตร์เป็นตัวอย่างจริงๆในเรื่องนี้ ตอนที่เรียนมัธยมปลาย เขาฝันว่าอยากกำกับภาพยนตร์ จึงบอกกับอาร์โนลด์พ่อของเขาว่า ผมอยากเป็นผู้กำกับหนังครับ ดี พ่อบอก ถ้าอยากเป็นผู้กำกับหนังลูกต้องเริ่มจากเป็นเด็กในกองถ่ายแล้วไต่เต้าขึ้นไป ไม่ครับพ่อ สปีลเบิร์กในวัยรุ่นตอบ หนังเรื่องแรกที่ผมทำ ผมต้องเป็นผู้กำกับเลย และเขาก็ทำได้อย่างที่พูดจริงๆ เล่นเอาผมขนลุกเลย อาร์โนลด์ สปีลเบิร์กเล่า ลูกผมกล้าจริงๆ เขาประทับใจในความทะเยอทะยานและความมั่นใจของลูกชายมากจนเป็นผู้ออกทุนทำภาพยนตร์เรื่อง Firelight ซึ่งเป็นหนังวิทยาศาสตร์แนวสยองขวัญเรื่องแรกให้แก่สตีเวน สปีลเบิร์กที่เข้าฉายในโรงหนังเล็กๆ ในเมืองฟีนิกซ์ รัฐแอริโซนา ระหว่างกำกับภาพยนตร์ สตีเวนบอกกับเพื่อนร่วมงานว่า ผมอยากเป็นเซซิล บี เดอไมล์แห่งนิยายวิทยาศาสตร์ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่คำจำกัดความที่ผิดไปจากสิ่งที่เขาเป็นนัก เมื่อเขาสร้างและกำกับภาพยนตร์อย่าง Jurassic Park Men in Black Transformers E.T. Back to the Future และภาพยนตร์ที่สร้าง จากนิยายวิทยาศาสตร์อีกจำนวนมาก ความฝันของสปีลเบิร์กนั้นชัดเจน และพลังแห่งความชัดเจนนั้นทำให้เขาประสบความสำเร็จ เมื่อเราทดสอบความฝันและพยายามทำมันให้ชัดเจน จากการมีความฝันและเป้าหมายที่สอดคล้องกันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไป ทำไมนะหรือ เพราะมันจะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเราอยู่บนโลกใบนี้ หากเราไม่รู้สึกถึงความสอดคล้องและความเข้มแข็งของเป้าหมาย อาจจำเป็นต้องย้อนกลับไปตอบคำถามความเป็นเจ้าของอีกครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าความฝันนั้นเป็นของเราจริงๆ 4 ฝันที่ชัดเจนจะจัดลำดับความสำคัญของคุณ ภาพยนตร์เรื่อง The Bridge on the River Kwai ซึ่งชนะ รางวัลอะคาเดมี่ในปี 1957 เป็นที่ยอมรับว่าเป็นภาพยนตร์ ที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่ง เท่าที่เคยสร้างกันมา พันเอกนิโคลสัน ซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องแสดงโดยอเล็ก กินเนส ผู้ได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมในปีนั้น เนื้อหาภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นกรณีที่เราจะศึกษาในเรื่องของการให้ความสำคัญผิดที่ผิดทาง ผู้การนิโคลสันเป็นคนน่านับถือ เป็นผู้นำที่เข้มแข็ง ซึ่งถูกพวกญี่ปุ่น จับเป็นเชลยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เขาพบว่าตนเองเป็นเชลยที่มียศสูงสุดในค่ายกักกันนักโทษที่พม่า ผู้คุมชาวญี่ปุ่นบังคับให้เขาเป็นผู้นำนักโทษไปสร้าง สะพานไฟ ตอนแรกผู้การนิโคลสันต่อต้านแต่ในที่สุดก็ต้องยอม ผู้การนิโคลสันทุ่มเทให้แก่งานมากเกินไป คนของเขามุสร้างสะพานเสียจนกระทั่งหลงลืมเป้าหมายที่แท้จริง คือการเอาชนะญี่ปุ่นและเอาชนะในสงครามโลกครั้งที่สองไปเสียสิ้น ตอนจบของภาพยนตร์ ผู้การนิโคลสันพยายามป้องกันสะพานจากการโจมตีของทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่ถูกส่งมาระเบิดสะพาน เขาเกิดความคิดวูบขึ้นมาในช่วงที่กำลังจะหมดลมหายใจและพูดว่านี่เราทำอะไรลงไป สิ่งสุดท้ายที่เขาทำก็คือกดระเบิดเพื่อทำลายสะพานนั้น เราอาจติดอยู่กับกิจกรรมที่ต้องทำอยู่ทุกวันจนหลงลืมภาพใหญ่ไป อย่างไรก็ตามเมื่อภาพฝันของเราเห็นได้ชัดเจน มันจะทำให้เราจัดลำดับความสำคัญได้อย่างถูกต้อง แม้ว่าผมจะสอนเรื่องนี้มานานปี ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมต้องนึกถึงเรื่องนี้ มันเป็นเดือนธันวาคมของปี 2007 ผมต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะอาการเวียนศีรษะ หลังจากตรวจอยู่ 2 วันก็พบว่าอัตราการเต้นของหัวใจไม่ปกติ ดร.เคนดัน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจคนใหม่มาคุยเรื่องอาการของผมที่ห้อง ผมรู้ดีว่าหมอจะบอกอะไร เพราะผมไม่ได้ดูแลเรื่องอาหารการกินของตัวเองมานานพอสมควรแล้ว ผมพยายามแสดงให้หมอเห็นว่าผมรู้ จึงบอกไปว่า ดร.เคนดัน ผมรู้แล้วครับว่าต้องควบคุมน้ำหนัก คุณไม่ต้องควบคุมน้ำหนักหรอกครับ หมอตอบ ทำเอาผมงงไปทีเดียว นาทีนั้นผมมีความหวังขึ้นมา แต่คุณต้องลดน้ำหนักเลยล่ะจอห์น คุณอ้วนเกินไปแล้ว ต้องลดน้ำหนักอีกเยอะเลยถึงจะควบคุมอาการได้ ตลอด 15 นาทีที่คุยกันหมอบอกว่าผมอ้วนเป็น 10 หน หมอพยายามทำให้ผมเห็นภาพตัวเองชัดเจนที่สุด เมื่อผมเห็นปัญหาชัดเจนและมีความฝันที่จะมีสุขภาพดีเพื่อที่จะได้อยู่กับครอบครัวต่อไปได้อีกนานๆ ลำดับความสำคัญต่างๆก็ชัดเจนขึ้น ผมต้องทำสิ่งที่ทำให้น้ำหนักผมอยู่ในเกณฑ์ดี ซึ่งก็หมายความว่าต้องเปลี่ยนลำดับความสำคัญของเรื่องต่างๆใหม่ พัฒนารูปแบบการใช้ชีวิตใหม่ ซึ่งจะกำหนดสิ่งที่ผม จะทำในอนาคต ผมต้องกินอาหารไม่เกิน 1,600 แคลอรี่ต่อวันไปจนกว่าหมอจะมีคำสั่งให้เพิ่ม ต้องออกกำลังกายวันละไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมง หากผมต้องการบรรลุความฝันที่จะมีชีวิตยืนยาวและมีสุขภาพดี ผมต้องปรับชีวิตใหม่ให้เข้ากับการทำเรื่องสำคัญเหล่านี้ ไม่มีใครสามารถมีทุกอย่างพร้อม เราเองก็อยากเชื่อว่าเราสามารถทำได้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ หากเราเห็นความฝันชัดเจนและรักษาภาพนั้นให้อยู่ตรงหน้าเราเสมอ มันจะทำให้เราเข้าใจว่าเราต้องทุ่มเทและอุทิศสิ่งใดเพื่อมุ่งไปข้างหน้าให้ได้ ภาพที่ชัดเจนว่าตนเองเป็นใครและต้องการจะไปยังจุดไหนนั้นจะทำให้เราจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราต้องทำได้ถูก เพราะเราทุกคนต้องเลือกคำถามคือเราเลือกสิ่งที่ให้เราเข้าใกล้ฝันมากขึ้นหรือยิ่งห่างออกไป หากเราไม่รู้แน่ว่าความฝันคืออะไร เราก็ไม่สามารถเลือกทางที่ถูกต้องได้ การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนทำให้การจัดลำดับความสำคัญชัดเจนอีกด้วย 5 ภาพฝันที่ชัดเจนจะทำให้ทีมมีแรงจูงใจและมีทิศทางทำงาน ความฝันอันยิ่งใหญ่ของเราจำเป็นต้องมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หากเราเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่มีเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์ เราก็ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเพื่อให้บรรลุสิ่งเหล่านั้น กล่าวอีกอย่างคือ เราต้องสามารถทำงานร่วมกับทีมได้ ซึ่งมันจะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อเรามีภาพที่ชัดเจนว่าสิ่งที่ต้องการทำให้บรรลุนั้นคืออะไร จิมทูเนียร์ นักเขียนผู้เคยเป็นกรรมการตัดสินอเมริกันฟุตบอลกล่าวว่า องค์กรธุรกิจจำนวนมากไม่สามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้ เพราะว่าการระบุเป้าหมายนั้นไม่ชัดเจน หากพนักงานไม่เข้าใจเป้าหมายและแผนปฏิบัติการของบริษัท เขาอธิบาย เป้าหมายนั้นก็ไม่มีวันบรรลุได้ จิมเปรียบเทียบกับการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล ซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนเสมอ เป้าหมายของการแข่งขันชัดเจนเสมอ ทูเนียบอก ที่ปลายสนามทั้งสองด้านคือเส้นประตู ทำไมเราถึงเรียกเส้นประตูนะหรือก็เพราะ 11 คนของทีมรุกล้วนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือ การพาบอลข้ามเส้นประตูนั้นเข้าไปสู่เป้าหมาย ทุกคนมีหน้าที่เฉพาะของตนเองไม่ว่าจะเป็นควอเตอร์แบ็กตัววิ่ง หรือไลน์แบ็กเกอร์ ทุกคนรู้ภารกิจอย่างชัดเจน แม้แต่ทีมรับเองก็มีเป้าหมาย นั่นก็คือป้องกันไม่ให้ทีมรุกทำเป้าหมายได้สำเร็จ เอ็ด โรเวล ผู้เป็นทั้งพระนักเขียนและบรรณาธิการกล่าวไว้ว่า ความฝันคืออนาคตที่สวยงามกว่าเสมอ แต่จำเป็นต้องมีสถาปนิกผู้คอยแสดงให้คนอื่นเห็นว่าจะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงได้อย่างไร หากเราเป็นผู้นำเราต้องทำหน้าที่สถาปนิกดังกล่าว ต้องสามารถชี้ชัดความฝันแล้ววาดภาพมันออกมาได้ ซึ่งไม่ใช่เพื่อตัวเราเองเท่านั้น แต่ต้องเพื่อคนอื่นด้วย มีอยู่คืนหนึ่งผมรับประทานอาหารค่ำที่ดาลัสกับจอห์น เฟลมิง สถาปนิกคนหนึ่งเขาบอกผมว่า ถ้าคุณเป็นสถาปนิกคุณจะไม่สามารถเริ่มโครงการได้จนกว่าคุณจะทำมันเสร็จเสียก่อน จอห์นหมายความว่าหากเราเป็นผู้นำเราต้องนึกภาพ ที่สมบูรณ์เสียก่อนที่จะเริ่มต้น เราต้องเห็นจุดนั้นเสียก่อน มิฉะนั้นทีมงานของเราจะไม่มีวันทำได้ตามวิสัยทัศน์ที่วางเอาไว้เลย ในฐานะผู้นำและที่ปรึกษาของผู้นำคนอื่นๆ ผมคิดถึงการสื่อให้คนอื่นเห็นวิสัยทัศน์ได้ชัดเจนมาตลอด หากผู้นำสร้างภาพที่ไม่ชัดเจนขึ้นมา ผู้ตามย่อมทำตามอย่างไม่ชัดเจนไปด้วย การขาดความชัดเจนเป็นอุปสรรคของความริเริ่ม ความเพียรและความพยายามทำงาน ผู้ตามไม่มีวันทุ่มเทเต็มที่ในสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ ไม่มีใครมุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่มองไม่เห็นได้ ไม่มีใครจะคล้อยตามสิ่งที่ดูเหมือนเป็นเพียงความเชื่อเลื่อนลอยได้ ผมเชื่อเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่โค้ชสื่อสารเป้าหมายให้นักวิ่งฟังก่อนแข่ง ก่อนเสียงปืนปล่อยตัวจะดังขึ้น เขาจะพูดกับนักวิ่งเสมอว่า ชิดซ้ายไว้แล้ววนกลับมาตรงที่ที่นายออกตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ คงไม่มีคำสั่งไหนชัดเจนไปกว่านี้อีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทีมงาน แผนกหรือองค์กรใดที่ไม่เห็นภาพของเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกัน การทำงานนั้นย่อมเบนไปจากเส้นทางที่ควรจะเป็น ผมเผชิญกับความจริงข้อนี้ในปี 1981 เมื่อผมมีตำแหน่งเป็นพระผู้ใหญ่ที่โบสถ์สกายไลน์ เวสเลย์ในอดีต โบสถ์แห่งนี้มีการเจริญเติบโตมาตลอด แต่ก็หยุดชะงักมา 2-3 ปีแล้ว ผมรู้สึกได้ทันทีว่าผู้นำของที่นี่กำลังหลงทางจากสัญชาตญาณของผม ผมขอให้คณะผู้บริหารทุกคนเขียนเป้าหมายของโบสถ์ลงไปในกระดาษ ขนาด 3 คูณ 5 นิ้ว ข้อสันนิษฐานของผมได้รับการยืนยันเมื่ออ่านข้อความในกระดาษเหล่านั้น และพบว่าสมาชิกทั้ง 7 ท่านให้คำตอบที่แตกต่างกันถึง 15 แบบ พลังที่ขับเคลื่อนโบสถ์แห่งนี้ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน ทำไมนะหรือ ก็เพราะผู้นำองค์กรไม่ได้มีความฝันร่วมกันนั่นเอง จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมพวกเขาจึงไม่สามารถก้าวหน้าได้ 6 เดือนต่อมาเราก็ฝ่าวิกฤตเรื่องค่านิยมและวิสัยทัศน์ร่วมครั้งนี้ออกมาได้ เมื่อเห็นความฝันของโบสถ์ชัดเจนขึ้น พลังของผู้นำก็เพิ่มขึ้น ผู้นำที่มีทิศทางและพลังก็นำสิ่งเหล่านั้นมาแบ่งปันให้แก่คณะทำงานที่เหลือ ผลก็คือในช่วง 10 ปีคณะพระผู้ใหญ่มีจำนวนเพิ่มขึ้น 3 เท่า ก่อให้เกิดผลอันแสนวิเศษต่อชุมชน นั่นก็คือความฝันของเราเอง เมื่อเห็นด้วยตาก็คว้าได้ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอย่างสเปะสปะ ไม่มีภาพฝันที่ชัดเจน ไม่เห็นว่าตัวเองต้องการจะไปไหน แม้จะมีโอกาสครั้งสำคัญมาอยู่ตรงหน้าก็มองไม่เห็น ไม่สามารถสร้างฝันจากโอกาสนั้นได้ ในปี 1866 นักธรณีวิทยาสมัครเล่นคนหนึ่งเห็นเด็กๆชาวแอฟริกาใต้กำลังเล่นหินที่มีประกายแวววาวอยู่ เขาขอซื้อหินจากแม่ของเด็กด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ แต่เธอบอกว่ามันไม่มีค่าอะไร แล้วให้เขามาเปล่าๆ เมื่อเขาเอาหินมาตรวจดูอย่างละเอียด สังหรณ์ของเขาก็ได้รับการยืนยัน หินก้อนนั้นคือเพชร น้ำหนักราว 21 กะรัต เมื่อข่าวการค้นพบแพร่ออกไป เจมส์ เกอรี ผู้เชี่ยวชาญด้านแร่ธาตุชาวสกอตแลนด์ก็ถูกส่งไปสำรวจที่นั่น เขารายงานว่าแอฟริกาใต้ไม่ใช่ที่ที่เป็นแหล่งเพชร และอนุมานเอาว่าเพชรที่พบนั้นเป็นเพราะนกกระจอกเทศกลืนมาจากที่อื่นแล้วมาถ่ายไว้ที่นี่ 2-3 วันหลังจากเกรกอรีเสนอรายงานต่อสาธารณชนก็มีการพบเพชร 83 กะรัตในบริเวณที่เขาไปสำรวจมา เพชรเม็ดนี้รู้จักกันในนามดวงดาวแห่งแอฟริกาใต้ The Star of South Africa และเป็นจุดเริ่มต้นของการทำเหมืองเพชรครั้งแรกในประเทศนี้ ในปัจจุบันแอฟริกาใต้กลายเป็นผู้ผลิตเพชรรายใหญ่ที่สุดในโลก แล้วเกรกอรีล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ชื่อของเขายังยืนยงมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ต้องไม่ใช่ในแบบที่เขาชอบแน่ๆ เพราะในวงการเพชรเมื่อมีใครสักคนตัดสินอะไรผิดๆ จะโดนเพื่อนแซวทันทีว่าอย่ามาทำตัวเป็นเกรกอรีแถวนี้นะ ในบรรดาผู้ที่แห่กันไปแอฟริกาใต้ในยุคตื่นเพชร มีชายหนุ่มจากประเทศอังกฤษคนหนึ่งชื่อเซซิล โรดส์ ผู้ใฝ่ฝันถึงความสำเร็จ เขากับน้องชายเห็นโอกาสทำเหมืองเพชร แล้วพยายามซื้อสัมปทานให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นอกจากนั้นยังซื้อเครื่องทำน้ำแข็งมาจากอังกฤษ เพื่อทำน้ำแข็งขายแก่คนงานเหมืองที่เหน็ดเหนื่อยเพราะความร้อน ทั้งคู่ใช้กำไรจากการขายน้ำแข็งมาซื้อสัมปทานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในทศวรรษที่ 1880 โรดส์ก็ก่อตั้ง เดอะเบียร์ บริษัทผู้ผลิตเพชรรายใหญ่ที่สุดในโลกขึ้น เราว่าวิสัยทัศน์ของเราออกมาอย่างไร เมื่อมันปรากฏในความฝันเราหลับหูหลับตายอมรับสภาพของมันไปหรือเปล่า หรือเราเบิกตามองทุกอย่างเพื่อมองหาความเป็นไปได้ให้มากที่สุด และเมื่อเราเห็นภาพฝันนั้นเราจริงจังพอที่จะนำมาทดสอบด้วยคำถามความชัดเจนหรือไม่ เราสามารถบอกรายละเอียดของมัน เขียนออกมาเป็นตัวหนังสือแล้วเล่าให้คนอื่นฟังได้หรือไม่ ผู้ที่มองเห็นฝันเท่านั้นจึงจะคว้ามันได้ หากเรามองไม่เห็นนั่นแปลว่าเราตกที่นั่งลำบากเสียแล้ว ผู้ที่มองเห็นฝันเท่านั้นจึงจะคว้ามันได้ หากเราสามารถตอบใช่กับคำถามความชัดเจนได้ เพราะเห็นฝันของตัวเองชัดเจน ความเป็นไปได้ในที่วันหนึ่งฝันของคุณจะไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่มองเห็น แต่เป็นสิ่งที่สามารถสัมผัสได้ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหัศจรรย์ คุณตอบคำถามความชัดเจนได้หรือยัง ฉันเห็นภาพชัด ฝันชัดเจนหรือเปล่า ถึงเวลาทำภาพฝันให้ชัดเจนและลงรายละเอียดกันแล้ว หากฝันของเรายังคงเป็นเรื่องกว้างๆ แต่บางสิ่งกระตุ้นให้เราเริ่มวางแผน จงอย่าเพิ่งลงมือ ดังที่ไมค์ไฮแอตกล่าวไว้ว่าวิสัยทัศน์ต้องมาก่อน เริ่มจากการเขียนบรรยายความฝันของตัวเองอย่างละเอียด ปล่อยจินตนาการให้โลดแล่นไป เขียนสิ่งละอันพันละน้อยออกมาให้มากที่สุด อย่าหยุดจนกว่าจะได้ผลออกมามากกว่าที่เราคิดว่าเราต้องการ จากนั้นทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถวัดได้ อย่าเพิ่งสนใจว่าตนเองจะไปถึงฝันหรือไม่ จงกล้าหาญและฝันให้ใหญ่เข้าไว้ จากนั้นสรุปความฝันด้วยการเขียนอีกครั้ง ไมค์ย่อยความฝันของเขาออกมาเป็น10ส่วนหลักๆ ที่สามารถวัดได้ เราก็ควรทำในลักษณะนี้ จำนวนที่ย่อยออกมาไม่สำคัญ เพราะมันควรจะเป็นไปตามขนาดความฝัน แต่ควรเขียนออกมาให้สั้นๆเข้าไว้ อย่าหวังว่าจะทำทุกอย่างได้สำเร็จในครั้งเดียว เพราะสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องยากเอาการจงให้เวลากับมัน เราอาจต้องหลบไปพักผ่อนเงียบๆเพื่อเริ่มกระบวนการนี้ หากเราสามารถแยกตัวเองออกมาจากสภาพแวดล้อม และสิ่งที่เป็นกิจวัตรได้สัก2วัน ก็เท่ากับว่างานทั้งหมดเสร็จไปแล้วกว่าครึ่ง จงใช้เวลาฝันสักวัน ทบทวนสักอาทิตย์ จงอย่าลืมเป้าหมายคือทำให้ภาพฝันชัดเจนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จากนั้นก็ให้ฝันอยู่ตรงหน้า ในที่ที่เราจะมองเห็นมันได้ทุกวัน